พูดถึง การปฏิบัติธรรมหรือ การภาวนา คนจำนวนไม่น้อยเลยนะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่อง ยุ่งยากซับซ้อนลำบาก ที่จริงแล้วเนี่ย การปฏิบัติธรรมโดยเฉพาะการเจริญสติเนี่ยมันไม่ได้ เป็นเรื่องยุ่งยากซับซ้อน อย่างที่ คนส่วนใหญ่เข้าใจเลย มันไม่ได้เรียกร้องอะไรมากด้วย ไม่เหมือนการออกกำลังกายนะ อย่างเช่นการ วิ่งออกกำลังกายเนี่ย จะทำอย่างนั้นได้นี่มันก็ต้อง มีสถานที่ มีรองเท้า นะที่ เหมาะสำหรับการวิ่ง รวมทั้งมีเวลาด้วย หลายคนเนี่ย พอ ต้องเก็บตัวในบ้านเนี่ย ที่เคยวิ่งก็วิ่งไม่ได้แล้วเพราะว่า มันไม่มีที่ไม่มีทางให้วิ่ง และยิ่งออกกำลังกายอย่างอื่นเช่นขี่จักรยานเนี่ย โอ้นอกจากจะมี ต้องอาศัยสถานที่ ต้องมี รถจักรยานแล้วต้องมีอุปกรณ์หลายอย่าง มีเสื้อ มีหมวก แล้วเดี๋ยวนี้ไม่ว่าวิ่งก็ตามหรือว่าขี่จักรยานก็ตามก็ต้องมี นาฬิกาสุขภาพนะ เพื่อใช้วัดระยะทางหรือการเต้นหัวใจ มันต้องอาศัยอุปกรณ์หลายอย่าง รวมทั้งต้องมีเวลาด้วย แต่การภาวนาหรือการเจริญสตินี่มัน ไม่ได้เรียกร้องสถานที่พิเศษอะไรเลยนะ อยู่ที่ไหนก็ทำได้ อยู่ที่บ้านอยู่ที่ทำงาน หรือว่าอยู่บนรถ ก็ทำได้ แล้วมันก็ไม่ต้องใช้เวลาอะไรมาก เพราะว่า ถ้ามีเวลา อาบน้ำถูฟันกินข้าว มีเวลาเก็บที่นอน หรือมีเวลาทำครัว มันก็ แสดงว่ามีเวลาสำหรับการเจริญสติ ไม่มีเวลามาวัดก็ไม่เป็นไรอยู่ที่บ้าน ก็เจริญสติได้ แล้วมันก็ไม่ต้องการอุปกรณ์อะไรมากเลยนะไม่จำเป็นต้องมีเสื้อ ชุดขาวห่มขาวไม่จำเป็นต้องมีเบาะนั่งอย่างดี ไม่มีนาฬิกา ก็เจริญสติได้ มันเป็นการกระทำที่ไม่ได้เรียกร้องอะไร มากจาก ผู้ปฏิบัติเลย ขอให้เพียงแต่มีความตั้งใจ แล้วก็ รู้วิธีการปฏิบัติ เข้าใจจุดมุ่งหมาย แล้วเมื่อลงมือปฏิบัติแล้วเนี่ยนะ มันก็ ไม่จำเป็นต้อง เคี่ยวเข็นตัวเอง ไม่จำเป็นต้อง ผลักดันตัวเองด้วยอาการที่หน้าดำคล่ำเคร่ง ไม่เหมือนเรียนหนังสือ เรียนหนังสือนี่บางที ในบางช่วงนี่ก็ต้องเคี่ยวเข็นตัวเองมาก หรือเพราะเวลาทำการบ้านหรือทำโครงงานหรือว่าเตรียมสอบ หรือแม้แต่การวิ่งการขี่จักรยานเนี่ย บางช่วงนี่มันก็ต้องเรียกว่ากัดฟัน เพราะว่า เรี่ยวแรงก็ ใกล้จะหมดนะแต่ก็ต้อง กัดฟันที่จะผลักดันตัวเอง รวบรวมพลังทั้งหมดนะเพื่อที่จะ ไปให้ถึง จุดหมาย หรือระยะทางที่ต้องการ แต่การเจริญสติมันไม่ได้ต้องการอย่างนั้นเลย แม้จะเป็นการ เจริญสติแบบเรียกว่า ตลอดทั้งวัน อย่างหรืออย่างที่เรียกว่าเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมเนี่ย อันนี้จริงอยู่นะต้องมีเวลา แต่ว่าจะเป็นการเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมหรือว่าการปฏิบัติในชีวิตประจำวัน มันก็ใช้การวางใจ คล้ายๆกัน คือทำสบายๆอย่างที่หลวงพ่อเทียนท่านใช้คำว่าทำเล่นๆ ทำเล่นๆคือว่าทำแบบไม่ ได้หวังผลอะไร แน่นอนนะ มันต้องมีความมุ่งหวังนะจึงพาให้คนเนี่ยมาปฏิบัติ มันต้องมีความมุ่งหวังอะไรบางอย่างนะจึงทำให้คนเนี่ยยอมที่จะ สละเวลา3วันหรือ1วันมาปฏิบัติ แต่ทันทีที่ลงมือปฏิบัติแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเดินจงกรมสร้างจังหวะตามลมหายใจ หรือว่าการ มีสติอยู่กับอิริยาบถในชีวิตประจำวัน มันไม่ได้เรียกร้องนะ การ เคี่ยวเข็นตนเอง อย่างที่คนส่วนใหญ่เข้าใจเลย ทำเล่นๆมันจะฟุ้งมันจะเผลอ นะ ก็ไม่เป็นไร มันไม่มีการ ให้คะแนน หรือว่าการทำแต้ม แข่งกับคนอื่น แล้วมันก็ไม่มีการ วัด ว่าเท่าไหร่เนี่ยถึงจะเรียกว่า ทำได้ดีทำได้สำเร็จไม่เหมือนการวิ่ง การขี่จักรยานการว่ายน้ำนี่ มีการตั้งเป้านะวันนี้ จะทำให้ได้เท่าไหร่ จะระยะทางเท่าไหร่ ถ้าได้ ระยะทางตามที่กำหนดนะก็ถือว่าวันนี้ทำสำเร็จ แต่ว่าการเจริญสติมัน ไม่ได้ต้องการ การ วัดค่าหรือวัดความสำเร็จอย่างนั้นแล้วมันก็ไม่มีวิธีด้วย ไม่ใช่ว่า เดินไป1 ชั่วโมง ถ้าฟุ้ง 90% นี่ถือว่าแย่ถ้าฟุ้ง แค่ 10% หรือมีความคิดน้อยถือว่าดี มันก็ไม่ใช่ เพราะว่า ความคิดมาก หรือที่เราเรียกว่าฟุ้งมากเนี่ยอาจจะดีก็ได้ ถ้าว่า รู้ทันความคิด ที่เผลอคิดทุกครั้ง ดีกว่าฟุ้งครั้งเดียวแต่ว่าฟุ้งไปยาว กว่าจะรู้ทันก็ ฟุ้งไปแล้วเนี่ยครึ่งชั่วโมง มันไม่มีเกณฑ์วัดที่ จะมา ชี้ชัดว่าทำได้ดีหรือว่าก้าวหน้าแค่ไหน ที่สำคัญคือว่า มันเป็นการปฏิบัติที่ ไม่ได้เอา ความสำเร็จหรือว่าตัวเลขใดๆเนี่ยมาเป็นเครื่องชี้ถึงความก้าวหน้า ทำเล่นๆโดยไม่หวังผล มันจะฟุ้งบ้างก็ไม่เป็นไร มันจะเผลอบ้าง ก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ แล้วคนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจนะ พอคิดว่า พอลงมือปฏิบัติแล้วนี่ก็จะต้องเอาให้ได้เอาให้ได้ มีการบังคับจิต มีการบังคับจิตมีการเพ่ง เพื่อไม่ให้ใจมันฟุ้ง ไม่ให้มีความคิดเยอะ ถ้าทำแบบนั้นเนี่ยการปฏิบัติ หรือว่าการเจริญสติมันจะกลายเป็นเรื่องยาก แล้วก็มันกลับกลายเป็นตัวถ่วงทำให้การปฏิบัติเนิ่นช้าลงด้วย หลายคนก็เอาวิธีนะ ที่ใช้ในทางโลกในการทำงาน เอามาใช้กับการปฏิบัติ มาเคี่ยวเข็นตนเอง ทำด้วยความกำกืนฝืนทน หรือว่ามีรางวัลเป็นตัวล่อ เหมือนกับคนที่ทำงาน พยายามอดหลับอดนอน แต่ก็ยอมทนนะเพราะว่า อาจจะมี ความสำเร็จหรือว่ามีรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะเป็นตัวร่อตัวดึง ให้ยอม กำกืนฝืนทนทำจนสำเร็จหรือจนเสร็จสิ้น แต่วิธีนั้นมาใช้การปฏิบัติไม่ได้ ขืนทำอย่างนั้นเนี่ย มันก็ยิ่งเข้ารกเข้าพง ยิ่งไปบังคับจิต ไปคอย บังคับจิตให้มันเพ่งอยู่กับ กายอยู่กับลมหายใจอยู่กับมือที่เคลื่อนไหวอยู่กับเท้าที่ก้าวเดิน หรือไปดักจ้องความคิด นะเพื่อจะได้ตะปบ จัดการความคิดเนี่ย คือทำงั้นนี่มันก็ ยิ่ง เกิดอาการเพี้ยน หรือเกิด อุปสรรค บางทีก็มึนหัวแน่นหน้าอก นะ บางทีตัวแข็งไปเลย คิดว่า ถ้าตั้งใจมากๆนี่จะได้ผลดี มันกลับตรงข้ามนะ ตั้งใจมากๆหรือพยายามมากๆนี่ มันกลับ เกิดผลเสีย แต่ว่าถ้าตั้งใจน้อยๆพยายามน้อยๆนะหรือว่าทำเล่นๆมันกลับเกิดผลดี การเจริญสติก็เพียงแต่ปล่อยให้สติทำงาน ให้โอกาสสติเขาได้ทำงาน ทำงานในที่นี้คือว่า ให้ระลึกรู้ ว่ากำลังทำอยู่ในปัจจุบัน รวมทั้งรู้ทันความคิดและอารมณ์ สติมันจะรู้เองนะ เราลึกได้เอง เราเพียงแต่ปล่อยให้สติได้ระลึกได้เอง อยู่บ่อยๆอยู่บ่อยๆสติก็จะไวขึ้น คำว่าระลึกได้เองเนี่ยมันก็บอก ชัดเจนอยู่แล้วว่าคือไม่ต้องไปทำอะไรกับสติให้สติเขาทำงาน เวลาฟุ้งเราก็ฟุ้งเองนะเราไม่ได้ตั้งใจฟุ้งมันฟุ้งไปเอง ในทำนองเดียวกันเวลา ระลึกขึ้นมาได้เนี่ยมันก็ระลึกขึ้นมาได้เอง มันบอกไม่ได้ว่ามันจะระลึกได้เองมันจะระลึกได้เมื่อไหร่ มันไม่ได้เป็นเรื่องของความตั้งใจหรือเจตนาที่จะทำให้สติระลึกได้ แต่สติของเขาสติก็ทำงานเขาเอง ถ้าเป็นการระลึกได้ในปัจจุบันนะหรือระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบัน เมื่อการระลึกถึงสิ่งที่เป็นเรื่องราวในอดีต อันนี้ต้องอาศัยความตั้งใจ ต้องอาศัยเจตนาอย่างเช่น ถามว่าเนี่ยเช้านี้เราทำอะไรบ้างเราเจอใครบ้าง จะนึกได้ก็ต้องตั้งใจนึกตั้งใจคิดตั้งใจลำดับ จึงจะนึกได้อ๋อเมื่อเช้านี้ทำอะไรบ้าง เจอใครบ้าง แต่การระลึกได้ในปัจจุบันเนี่ยหรือระลึกว่ากำลังทำอะไรอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมันทำอย่างนั้นไม่ได้ มันเป็นเรื่องของ สติที่ทำงานเอง มันคล้ายๆกับเวลาเรา ทำอะไรจนเพลินแล้วอยู่ดีๆจู่ๆเราก็ระลึกได้ขึ้นมาว่าเอ้ย นี่มันได้เวลาทำวัดแล้วนี่ เหลืออีก5 นาทีจะได้เวลาทำวัดแล้ว หรือนึกขึ้นมาได้ว่าตั้งน้ำ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ป่านนี้น้ำคงแห้งไปแล้ว ไอ้นึกขึ้นมาได้เนี่ย ถามว่าเจตนาหรือเปล่าเปล่าเลยมันนึกขึ้นมาได้เอง นะ ไอ้การเจริญสติเนี่ยเราก็คือการเปิดโอกาสให้สติมันทำงานของมันเอง คือรู้ทันความคิดเอง นะหรือว่าระลึกว่ากำลังทำอะไรในปัจจุบันได้เอง ซึ่ง จะทำกันได้เนี่ยก็ด้วยการที่ไม่ไปบังคับจิตนะแต่ ให้โอกาสสติเขาทำงาน นอกจากทำเล่นๆหรือทำสบายๆแล้วเนี่ยนะ การเจริญสติเนี่ยมัน ยังง่ายกว่าที่เราคิดนะ มันไม่ต้องใช้ความพยายามมาก ไอ้การรู้ซื่อๆเนี่ยรู้ซื่อๆเนี่ย รู้ซื่อๆนี่ก็แปลว่าคือไม่ต้องไปกดข่ม ความคิดหรืออารมณ์ใดๆ ไอ้การดูเฉยๆนี่มันไม่เหนื่อยเลยนะ เหมือนกับเราดูรถแล่นบนถนนเนี่ยหรือเราดู เรือที่ล่องตามแม่น้ำเนี่ย ถ้าดูเฉยๆเนี่ยมันจะเหนื่อยอะไร นะ แต่คนส่วนใหญ่ไปคิดว่าต้องไปทำอะไรกับ เรือที่มันกำลังแล่นผ่านหน้าหรือรถที่กำลัง แล่นอยู่บนถนน ต้องไปห้ามรถ ต้องไปห้ามเรือ หรือไม่เช่นนั้นก็โดดไล่ตามรถไล่ตามเรือ อันนี้เรียกว่า ถ้าไม่ผลักไสก็ไหลตาม แต่เจริญสติไม่ใช่งั้นเลยนะมันแค่ดูเฉยๆระหว่างการดูเฉยๆกับการไป ทำอะไรกับความคิดกดข่มมัน หรือไปแทรกแซงจิตไปบังคับจิตเนี่ยอันไหนมันง่ายกว่ากัน ดูเฉยๆนี่มันง่ายกว่าอยู่แล้ว นะ แต่ว่าหลายคนมักชอบทำอะไรที่มันยาก ไปทำอะไรมากมายกับความคิดไปทำอะไรมากมายกับอารมณ์ รวมทั้งไปบังคับจิต บ่อยครั้งเราชอบทำสิ่งที่ง่ายให้เป็นเรื่องยากแทนที่จะทำเล่นๆก็ทำด้วยความหน้าดำคร่ำเครียด แทนที่จะรู้ซื่อๆดูเฉยๆก็ไป วุ่นวายนะไปแทรกแซงไปบังคับไปบงการจิต ความคิดและอารมณ์ ตอนเดียวกันนะเวลาเราปฏิบัติเนี่ย เจริญสติเนี่ยเราปฏิบัติเนี่ยนะ ก็เพื่อวาง ความคิดวางอารมณ์ ไม่ใช่ไปยึดไปเกาะไปเกี่ยว ระหว่างการวางกับการยึดหรือการแบกเนี่ยอะไรที่มัน ง่ายกว่ากัน วางนี่มันง่ายกว่าอยู่แล้ว ไอ้การแบกต่างหากที่ มันยาก แต่ถ้าดูนะความทุกข์ของคนเราเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยโดยเฉพาะความทุกข์ใจเนี่ยก็เพราะไปแบกเอาไว้ แบกเรื่องราวในอดีต หรือว่าไปแบกอารมณ์ที่เกิดขึ้น นะจากการคุ้นคิดคำนึงถึงเรื่องราวในอดีตเช่นความโกรธ ความเศร้าโศกเสียใจความรู้สึกผิด บางทีก็ไปแบกภาพ ที่มโนเกี่ยวกับอนาคต ปรุงแต่งขึ้นมาเอง แล้วก็ไปยึดมั่นถือมั่นกับภาพที่ปรุงแต่งขึ้นมา ซึ่งมักจะเป็นภาพในทางลบทางร้าย ปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต พอเกิดความวิตกกังวลเกิดความหนักอกหนักใจก็แบกไอ้ความรู้สึกนั้นเอาไว้อีก เป็นเพราะแบกอดีตแบกอนาคตนะ จึงทุกข์ แล้วบางครั้งก็ไปแบกสิ่งที่เป็นปัจจุบันเช่นปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ แบกเอาไว้ ที่จริงปัญหามันไม่ทำให้เราทุกข์นะ แต่ที่เราทุกข์เพราะไปแบกปัญหาเอาไว้ อันนี้คนไม่ค่อย มองให้ทะลุเท่าไหร่ ผู้คนทุกวันนี้มันคล้ายๆกับ ชายคนหนึ่งที่เดินผ่านหินก้อนหนึ่ง เสร็จแล้วก็เดินวกกลับมาแบกหินก้อนนั้น แล้วก็บอกว่าหินมันหนักหินมันหนัก เหนื่อยเหลือเกินเหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยจนจะทนไม่ไหวอยู่แล้ว ถามว่าความทุกข์ของชายคนนั้นเนี่ยเกิดจากหิน หรือเกิดจากการแบกหิน คนส่วนใหญ่นี่ไปคิดว่าทุกข์เพราะแบกไอ้ทุกข์เพราะหินนะ แต่ที่จริงแล้วมันทุกข์เพราะแบกต่างหาก ถ้าวางหินลงมันก็ไม่ทุกข์มันก็ไม่เหนื่อย แต่ความทุกข์คนทุกวันนี้เนี่ยมันเกิดจากการไปแบก ปัญหา แบก อารมณ์ แบกเรื่องราวในอดีต ไปยึดติดกับคำพูดการกระทำหรือคำพูดของผู้คนมากมาย แล้วก็บ่นว่าทุกข์บ่นว่าทุกข์ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว จริงๆเนี่ยเพียงแค่วางแค่ปล่อยเนี่ย มันก็หายทุกข์ แต่พอพูดอย่างนี้คนก็มักจะพูดว่าเนี่ยโอ๊ย พูดง่ายมันทำยากนะ หมายความว่า ให้วางเนี่ยมันยาก พูดให้วางง่ายแต่ว่าวางจริงมันยาก ก็ต้องถามต่อไปว่าระหว่างวางกับแบกเนี่ยอันไหน มันยากกว่ากัน นะ การแบกเนี่ย เช่นแบกหินเนี่ยมันยากอยู่แล้ว ยากกว่าการวาง วางหรือปล่อยหินนี่มันไม่ได้ยากอะไรเลย แต่ทำไมคนมักจะบอกว่าพูดง่ายทำยาก วางนี่ยากเอาแล้วแบกนี่มันง่ายนักเหรอมันยากกว่าการวางสิ แต่ทำไมถึงพูดแบบนั้น หรือทำไมถึงคิดแบบนั้น ก็เพราะว่าแบกจนชินไง ของง่ายๆเนี่ยถ้าไม่เคยทำมันก็กลายเป็นเรื่องยาก ไอ้ของยากๆนี่ถ้าทำบ่อยๆมันก็อาจกลายเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาได้ จริงๆหลายสิ่งหลายอย่างที่เราพบว่ามันง่ายเนี่ยรู้สึกว่ามันง่ายเนี่ย ใหม่ๆนี่มันก็เป็นเรื่องยากเสมอนะอะไรที่ไม่เคยทำก็เป็นเรื่องยากเสมอ เช่นการเขียนกอไก่ขอไข่เนี่ย ทุกวันนี้เราเขียนกอไก่ขอไข่นี่มันง่ายมาก บางทีเราเขียนจนหวัด ลื่นไหล แต่ตอนที่เราเริ่มเขียนใหม่ๆสมัยเป็นนักเรียนอนุบาลเนี่ยโอ้มันยากเหลือเกินนะ กอไก่ขอไข่ กว่าจะเขียนทีละตัวทีละตัวนี่มันยากเขียนแล้วไม่เป็นตัว บางทีขอไข่กับบอใบไม้นี่ ยังแยกไม่ถูกเลยนะสมัยตอนเป็นเด็กเนี่ย แยกไม่ออกนะขอไข่กับบอใบไม้วอแหวนกับออ่างมันต่างกันยังไง แต่พอเขียนบ่อยๆเขียนบ่อยๆก็รู้ แยกแยะได้ แล้วก็เขียนได้ง่ายขึ้นเป็นตัว นะ แล้วมันก็สวยขึ้นสวยขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นเรื่องง่าย แต่ถ้าให้ฝรั่งเนี่ย ศาสตราจารย์มาเขียนกอไก่ขอไข่เนี่ยถ้าเขาไม่เคยเนี่ยมันจะยากมากเลย ไม่ใช่ว่าการเขียนกอไก่ขอไข่เป็นเรื่องยากนะ แต่ที่เรารู้สึกยากเพราะว่าเราไม่เคยเพราะมันเป็นของใหม่ เรื่องการวางก็เหมือนกันนะการวางเนี่ย การปล่อยการวางเนี่ยจริงๆมันง่าย แต่ที่คนบอกว่ายากนี่เพราะว่า มันไม่เคยทำ เช่นเดียวกับการ รู้ซื่อๆดูเฉยๆเนี่ย มันไม่ได้ยากอะไรเลยนะเมื่อเทียบกับการไปวุ่นวายอะไรกับความคิดและอารมณ์ไปบังคับจิตไปแทรกแซงไปกดข่มความคิดเนี่ย แต่เป็นเพราะว่า ไม่ค่อยได้ทำหรือไม่เคยทำ ไอ้เรื่องง่ายกลายเป็นเรื่องยาก ส่วนเรื่องยากเนี่ยพอทำบ่อยๆก็ดูมันง่ายแต่ว่ามันกลับสร้างปัญหา เช่นการแบกเนี่ยเราแบกมาจนชิน เราก็รู้สึกว่า มันง่ายกว่าการวาง แต่หารู้ไหมว่าเนี่ยเพราะแบกนี่แหละที่ทำให้ทุกข์ การเจริญสติเนี่ยนะ หรือการบำเพ็ญทางจิตเนี่ย สุดท้ายสุดคือการปล่อยวาง และ อย่างที่บอกนั้นระหว่างการวางกับการแบกเนี่ยวางมันง่ายอยู่แล้ว แต่เป็นเพราะเราไม่เคยทำมันก็เลยกลายเป็นเรื่องยาก งั้นถ้าพิจารณาดูนะ ในการภาวนาเนี่ยโดยเฉพาะการเจริญสติเนี่ยมัน ถ้าทำให้ถูกแล้วมันไม่ใช่เรื่องยากเลย มันเป็นเรื่องที่ง่าย แต่เป็นเพราะเราไปสร้างภาพ ว่าเนี่ยภาวนานี่มันเป็นเรื่อง ยุ่งยากซับซ้อน ไปนึกว่ามันต้องอาศัยรูปแบบ แต่บางทีก็ ไปติดที่ถ้อยคำ ศัพท์แสงภาษาบาลี ทำให้ เกิดความเข้าใจว่าเนี่ยการปฏิบัติธรรม มันกลายเป็นเรื่องยาก พอพูดคำว่าภาวนาหรือกรรมฐาน ซึ่งเป็นภาษาบาลีเข้าใจยากก็ยิ่งทำให้รู้สึกว่ามัน เป็นเรื่องที่ ซับซ้อน แต่จริงแล้วนี่มันเป็นเรื่องง่าย ง่ายกว่าที่เรา คาดคิด แต่เพราะไม่คิดว่ามันจะง่ายขนาดนั้นจึงทำให้ เรื่องง่ายมันกลายเป็นเรื่องยาก แทนที่จะทำเล่นๆนะก็ไปทำด้วยอาการหน้าดำคร่ำเคร่ง พยายามไปเพ่งพยายามไปดักจ้อง นะ ความคิด แทนที่จะรู้ซื่อๆก็ไป กดข่มผลักไสอารมณ์ต่างๆ พยายามที่จะเอาชนะนะความฟุ้งให้ได้ เห็นความฟุ้งเกิดขึ้น นะเป็นอันทนไม่ได้นะต้องไปจัดการไล่บี้ ทั้งที่จริงๆแล้วก็เพียงแต่แค่ดูเฉยๆรู้ซื่อๆ ก็แค่มันเกิดขึ้นก็แค่ปล่อยมันนะปล่อยมัน ให้มันมาแล้วมันก็ไป หรือถ้าไปเผลอแบกมันไปเผลอยึดมันเอาไว้ ก็แค่วางมันลง ซึ่งมันง่ายกว่าการไปแบกนะ ไปยึด นะสิ่งเหล่านี้สิ งั้นถ้าเรา เข้าใจนะ หลักของการปฏิบัติ แล้วก็สามารถที่จะ ทำให้มันนะสม่ำเสมอ ไอ้สิ่งที่ไม่เคย ก็กลายเป็นเรื่องที่คุ้นเคยขึ้นมา ที่มันเคยรู้สึกว่ายากยากมันก็จะกลายเป็นเรื่องง่าย ที่มันยากนะ เพราะไม่เคย เพราะไม่คุ้นต่างหาก ไม่ใช่เพราะว่า มันยากในตัวมันเอง อันนี้ลองนะลองนะปรับความเข้าใจ แล้วก็หมั่นทำบ่อยๆทำซ้ำๆทำเรื่อยๆ จนกระทั่ง นะมันกลายเป็น ความชัดเจน กลายเป็นทักษะ แล้วก็จะพบว่ามัน ไม่ใช่เรื่องยากเลย